เร็วเข้าสิเจอพี่มาลัยเลยพี่มาลัยพี่มาลัย
เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้องชาวเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดินไม่มอง
นี่พี่มาลีฉันรู้นะพี่ไปทำอะไรมาผู้ชายเขาไม่รักก็ไปตื้อเขาอยู่ได้ฉันจะบอกอะไรให้เขารักฉันมาลัยเขาไม่มารักคนอย่างพี่หรอกจำไว้
หรออีไล
ทำไม
ที่พี่สิงห์ไพรเขาไม่รับรักกูเนี่ยเป็นเพราะมึงใช่ไหมอีไล
อ้าวก็รู้ตัวนี่ต่อไปอย่าไปยุ่งพี่สิงห์ไพรอีกพี่สิงห์ไพรเป็นของฉัน
ถูกต้องเรื่องผู้ชายน่ะมันเรื่องเล็กแต่ถ้ากูไม่ได้ผู้ชายน่ะมันเรื่องใหญ่เว้ยไม่มัวเสียเวลาแล้วเว้ยมันใจกูกันตายแล้วไอ้ตายแล้ว อย่าเข้ามานะ